นี่คือ vivo x200 FE ครับ เป็น vivo เครื่องแรกในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เครื่องนี้ต้องบอกก่อนผมซื้อเองใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าสปอนเซอร์เข้าได้นะ <laughs> สาเหตุที่ผมซื้อเขาเลยนะครับ เพราะว่าอะไรหลาย ๆ อย่างมันค่อนข้างน่าสนใจมาก ๆ ทั้ง sizing จอ Design อะไรต่างๆ และที่สำคัญเรื่องกล้องนะครับ เพราะว่าซีรีส์ X200 ของ vivo เนี่ยทำเรื่องกล้องได้โหดมาก ๆ ในช่วงที่ผ่านมา เพื่อน ๆ น่าจะเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับว่ามันโหดขนาดไหน ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคอยากลองใช้ vivo สักครั้งนะครับแล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรียกว่าเป็นเรือธงมินิก็แล้วกันนะครับราคาไม่แรงจนเกินไป แล้วก็หลาย ๆ อย่างค่อนข้างกลมกล่อมนะครับผมก็เลยอยากซื้อมาลอง และไหน ๆ ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับก็อยากจะมาเล่ามารีวิวให้เพื่อน ๆ ฟังกันว่า user experience หรือว่าประสบการณ์การใช้งานผมมันเป็นยังไงบ้าง ผมจะเล่าในประเด็นที่มันไม่ได้ลึกอะไรมากมาย เป็นประเด็นของคนทั่วไปใช้แล้วรู้สึกยังไงมากกว่านะครับแต่บางเรื่องที่ลง detail ได้ผมก็จะลงให้นะครับตามสไตล์ของช่องผมนั่นเองโอเคครับเรื่องแรกที่ดึงดูดผมมาก ๆ เลยก็คือเรื่อง Design และ sizing ของเขานั่นเองนะครับจอ 6.3 นิ้วแบบนี้ขนาดเขากำลังดีนะครับมีความพกพาง่าย เราสามารถใช้มือเดียวได้แบบสบายนะครับแล้วด้วยความเป็นจอแบนเนี่ยมันจับง่ายมากๆ เล่นเกมก็ง่ายนะครับ dimension การจับถือต่างๆ ตอนที่ยังไม่ซื้อแล้วผมไปลองที่หน้าร้านนะครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเข้ามืออย่างเงี้ยนะครับเพราะว่า balance เครื่องเขาค่อนข้างดีโมดูลกล้องเนี่ยมันไม่ได้ถ่วงจนเกินไปทำให้เราจับจากจุดไหนเนี่ยก็รู้สึกว่าเครื่องมันค่อนข้าง balance นะครับสีที่เขามีให้เลือกก็น่ารักเช่นกันครับออกแนวพาสเทลมีทั้งสีฟ้าแบบที่ผมถืออยู่นะครับมีสีเหลืองชมพูดำสีเนี่ยค่อนข้างวัยรุ่นเลย แต่ก็ไม่ได้จี๊ดจนเกินไปนะครับถือว่ายังอยู่ในโทนมินิมอลเนาะโมดูลกล้องของเขานะครับมีความเรียบๆมินิมอลมีความเท่แบบไม่ได้ตะโกนอะไรมากมาย และเขายังมาพร้อมกับไฟ Aura Light อีกด้วย ซึ่งปกติไฟ Aura Light จะอยู่ใน V Series นะครับแต่รุ่นนี้เป็นซีรีส์เริ่มต้นของ X200 นะครับเขาก็ให้มาด้วย ผมว่ามันอยู่กลางๆนะครับระหว่าง V Series กับ X Series ถ้าเพื่อนๆได้ดูเรื่องของสเปคอะไรต่างๆนะครับก็น่าจะประมาณนั้น ส่วนด้านใต้ของเขามีถาดใส่ซิม มีพอร์ตชาร์จครับแล้วก็มีลำโพง ด้านขวาของเขาเนี่ยเขาจะมีปุ่มเปิดปิด แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าปุ่มเพิ่มลดเสียงของเขาเนี่ยมันแปลกๆนิดนึงนะครับมันอยู่ค่อนข้างสูงเลย และผมดูรีวิวหลายๆเจ้าเขาก็คิดแบบนั้นกันเช่นกันนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมถึงต้องมี Design แบบนี้อาจจะด้วยการวางระบบวางโครงสร้างด้านในนะครับแต่ว่าโดยรวมผมไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับตอนแรกๆก็กดพลาดแต่หลังๆมาก็เริ่มชินแล้วครับ Design โดยรวมนะครับสวยงามเลยทีเดียวมีความเนี้ยบมีความดูดีเลย แต่ถามว่ามันพรีเมียมเท่ากับ X ไหมส่วนตัวผมคิดว่ามันยังมีความต่างชั้นระหว่าง X ที่มันยังมีความตะโกนมากกว่าดูพรีเมียมดูแบบว่าอลังการกว่านะครับอันนี้จะออกแนวแบบมินิมอลนะแต่ก็ดูแบบเรียบเนี้ยบแบบมินิมอลเลยนะครับสำหรับ feeling การจับถือนะครับสำหรับจอ 6.3 นิ้วนะ ส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันอยู่ในเกณฑ์ของจอเล็กนะครับ อารมณ์แบบ iPhone ที่เป็น gen ธรรมดา หรือว่าพวก Samsung S25 ที่เป็นตัวธรรมดานะครับ จะประมาณนี้เลย คือใส่กระเป๋าง่าย จับง่าย ถือง่าย ใช้มือเดียวได้ง่ายนะครับ การดูคอนเทนต์อะไรต่างๆ ผมว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเลยนะ ฟอนต์ในเริ่มต้นเนี่ยมันอาจจะเล็ก เราก็สามารถไปปรับฟอนต์ให้มันใหญ่นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยมันมีนะครับคนที่ชอบเครื่องเล็ก แต่ว่าอาจจะรู้สึกว่ามันอ่านยากหรือเปล่า เพื่อนๆก็ไปปรับฟอนต์เอาได้นะครับ ส่วนวิดีโอผมก็รู้สึกว่ามันอยู่ในระดับที่โอเคนะ ไม่ได้เล็กจนเกินไป ก็ดูได้ไม่ถึงขั้นว่าเต็มตาเท่ากับพวกจอ Pro Max หรือว่าจอ Android ใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าผมว่ามันโอเคแล้วนะครับแลกกับการที่ถือมือเดียวง่ายๆแบบนี้นะ น่าจะเป็นรุ่นเดียวใน vivo ตอนนี้ด้วยนะ ที่ไซส์จอประมาณนี้นะครับ ผมว่าตัวเลือกนี้มันมีไม่ได้เลือกเยอะมากนักเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยทีเดียวแผงจอของเขาครับเป็นแบบ AMOLED แบบ LTPO นะครับ refresh rate สูงสุดอยู่ที่ 120 Hz ลื่นไหลดีเลยนะครับ ความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 5,000 nits เอาไปถ่ายรูปกลางแจ้ง เอาไปใช้งานกลางแจ้งสู้แสงได้ดีเลยทีเดียวครับ การสแกนนิ้วนะครับรุ่นนี้เป็นแบบใต้จอนะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นแบบอัลตราโซนิกเหมือนกับรุ่นท็อปๆอย่างเช่นรุ่นพี่นะครับ จะเป็นแบบธรรมดาก็จะอยู่ค่อนข้างต่ำนิดนึง ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าไซส์จอเล็กๆ แบบนี้มันถือง่าย ทุกอย่าง handle ได้ในมือเดียวนะครับ ผมไม่ได้ติดปัญหาแต่อย่างใดนะ ประเด็นถัดมาที่ผมอยากพูดถึงมากๆ ก็คือเรื่องของหน้าตา UI นั่นเองนะครับสำหรับครั้งแรกกับ vivo ณวันนี้ที่ถ่ายอยู่นะครับประมาณปลายเดือนตุลาคม เขายังเป็น FunTouch OS อยู่เป็น Android 15 อยู่นะครับ ซึ่งบอกตามตรงนะครับจากใจคนที่ใช้ Samsung แล้วก็ iPhone แบบผมมาก่อนนะครับพอได้มาลองเขาครั้งแรกนะครับก็รู้สึกว่าโอเค การใช้งานทั่วไปมันโอเคนะ widget อะไรต่างๆ การปรับแต่งหน้าต่างอะไรต่างๆ มันโอเคเลยครับแต่ว่าในเรื่องของความ Advanced นะผมว่าบางทีมันแอบดูโบราณไปนิดนึงมันเหมือนย้อนหลังไป 2 3 4 ปีนะครับอาจจะดูไม่ได้น่าใช้งานเท่ากับรุ่นที่มีซอฟต์แวร์โหดๆอย่างพวก Samsung นะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้า UI มัน Advanced กว่านี้ การเข้าถึงอะไรต่างๆ ลากลงมานะครับจาก Control Center อย่างเงี้ยลากลงมาแล้วต้องลากออกมาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้สะดวกมากมายสำหรับผม แล้วก็หน้าตามันไม่ได้ดูแบบไฮเทคมากนักนะครับ แล้วจริงๆก็คือ Origin OS ของเขาเนี่ยถ้าเรารู้กันดีนะก็คือในจีน ROM จีนเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความสวยงามกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมีข่าวว่าจะอัปเดตนะพวก X200 Series เนี่ยก็น่าจะมาในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ณที่ถ่ายผมก็ต้องพูดตามปัจจุบันว่าโอเค user experience ผมนะครับหน้าตา UI มันเป็นแบบนี้นะ ผมรู้สึกแบบนี้นะครับโอเค แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้เน้นซอฟต์แวร์นะครับเน้นฮาร์ดแวร์เน้นกล้องอะไรของเขานะครับแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสการใช้งานพื้นฐานเนี่ยโดยรวมมันใช้งานได้อยู่แล้วครับมันทำนู่นทำนี่ได้แบบรุ่นอื่นๆนี่แหละครับเดี๋ยวถ้าสมมติมีการอัพ Origin OS แล้วนะครับความสวยงามอะไรต่างๆ แล้วเดี๋ยวผมอาจจะมารีวิว Origin OS ให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง ประเด็นถัดมาครับสำหรับเรื่องชิปและความแรง vivo x200 FE ใช้ CPU เป็น Dimensity 9300 Plus ครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ประมาณเรือธงเลยนะครับแต่อาจจะไม่ได้ท็อปที่สุดในตอนนี้นะครับ เพราะว่าอย่าง X200 Pro หรือว่าบนๆขึ้นไปเขาใช้เป็น Dimensity 9,400 กันแล้วนะครับแต่ถามว่าการใช้งานแบบผมนะครับผมไม่ได้ใช้ตัวท็อปสุดในตลาดอยู่แล้วนะครับผมใช้ S24 Ultra 15 Pro Max นะครับผมก็รู้สึกว่าส่วนตัวแบบผมเลยนะผมไม่ได้เล่นเกมด้วยไม่ได้เล่นเกมอัดแบบแรงๆหนักๆแบบเกมเมอร์นะครับเพราะว่าผมเล่นใน Ipad เป็นหลักนะผมเลยไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับในการใช้งานทั่วไปเลยการถ่ายรูปการอัพนู่นอัพนี่อัพโหลดไฟล์อะไรต่างๆการแชทการเสพคอนเทนต์การเล่นโซเชียลมันแทบจะไม่ได้รู้สึกว่ามันช้าหรือแตกต่างกับพวกตัวท็อปตัวอื่นๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าชิปตัวท็อประดับเรือธงในยุคนี้นะครับมันให้ประสบการณ์แบบการใช้งานทั่วไปเนี่ยได้ใกล้ๆกันหมดแล้วแต่ถ้าวัด stress test จริงๆวัดเกมบางเกมจริงๆมันอาจจะมีความเหลื่อมล้ำในการปรับกราฟิกอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นสำหรับผู้ใช้งานแต่สำหรับแนวผมไม่ได้ใช้ในตรงนั้นเลยก็รู้สึกว่าการใช้งานทั่วไปถ่าย story IG เอาไปถ่ายรูป Snap ประมวลผลรูปอะไรต่างๆประมวลผล AI มันเร็วมันโดนใจผมแล้วนะครับไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ว่าไหนๆก็ลองนะครับผมก็เลยลองเล่นเกม Call of Duty Mobile ซึ่งเป็นเกมหลักที่ผมเล่นนะครับซึ่งเป็นเกมแบบกึ่งสูงกึ่งทั่วไปนะครับผมเล่นในโหมด Multiplayer นะครับปรับ frame rate เป็น Ultra ก็คือ 120 เฟรมนั่นเองเขาจะปรับกราฟิกได้แค่แบบต่ำแล้วก็แบบกลางนะครับถ้าสูงกว่านี้ไม่ได้นะต้องลด frame rate ลงมาซึ่งโดยทั่วไปเพื่อนๆที่เล่นเกมยิงพวก FPS แบบนี้นะครับเราก็จะปรับกราฟิกต่ำหรือกลางกันอยู่แล้วเพราะว่าเราจะได้เห็นศัตรูได้ง่ายมากขึ้นนะครับดังนั้นผมก็ไม่ได้รู้สึกมีปัญหาผมไปเล่นมานะครับก็ถือว่าลื่นๆเลยนะครับไม่หงุดหงิดเลยนะครับ frame rate ความติดนิ้วอะไรต่างๆตอบสนองได้ดีมากๆนะครับ gyro อะไรต่างๆทำได้ดีเลยนะครับจริงๆผมก็ไม่ค่อยใช้ gyro อยู่แล้วแต่ว่าลองมานิดหน่อยนะความร้อนก็มีอุ่นๆนะครับไม่ได้ถึงกับร้อนอะไรมากมายแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยร้อนสุดๆเนี่ยมันคือต้องเอาไปถ่ายรูปกลางแดดอะไรแบบนั้นเลยนะครับแต่ว่าเล่นเกมเนี่ยบอกเลยชิลๆแล้วก็เขามี Vapor Chamber อีกนะครับทำให้เรื่องนี้อาจจะทำได้ดีขึ้นถึงแม้ว่าเป็นเครื่องเล็กแบบนี้นะถือว่า Amazing มากนะครับเพราะว่า 15 Pro Max ผมนะครับเล่นแป๊บเดียวร้อนจีเลยนะ อันนี้นะครับอันตัวนี้เนี่ยคือสบายๆนะครับเล่นเกมไม่หงุดหงิดเลยสำหรับการรับสัญญาณนะครับการใช้งาน 4G 5G Wi-Fi เป็นยังไงบ้าง Vivo X200 FE เขาเป็น Wi-Fi 7 แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะในการใช้งานปกติของผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ Wi-Fi แรงขนาดนั้นอยู่แล้วแล้วก็ผมไม่ได้ติด Wi-Fi ในห้องด้วยหลักๆผมใช้เป็น 5G เลยซึ่ง 5G เนี่ยค่อนข้างเสถียรเลยนะครับในจุดอะไรต่างๆการรับสัญญาณทำได้ดีมากๆไม่เจอสัญญาณบั๊กไม่เจอแบบต้องรอมันค้างอะไรเงี้ยไม่เจอเลยนะครับรับสัญญาณได้ดีมากๆผมได้ไปลองใช้ eSIM มาช่วงหนึ่งพอดีผมไปเที่ยวนะครับไม่ได้เที่ยวต่างประเทศนะเที่ยวในประเทศนี่แหละแต่ว่าผมลองแบบซื้อ eSIM มาลองใช้นะครับเป็นซิมของ dtac อะไรอย่างนี้นะก็ใช้ได้สบายๆความเร็วดีนะครับมีความเสถียรใช้งานได้ smooth มากๆแต่ว่าประเด็นคือผมยังไม่ได้ลองนะครับว่าถ้าผมไปต่างประเทศอย่างเช่นประเทศจีนนะครับแล้วผม ลองซื้อ eSIM ของ trip.com มาลงอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรออีกทีนะครับ ไม่ได้ลองจริงๆ คราวนี้มาถึงพระเอกของเรากันบ้างนะครับ ก็คือเรื่องกล้องของเขาเลยนั่นเองนะครับเขามาพร้อมกับกล้องหลัง 3 ตัว แล้วก็กล้องหน้าอีก 1 ตัวนะครับ สเปคกล้องหลักๆนะครับ กล้องหลังก็เป็นเลนส์หลัก 50 ล้านนะครับ Periscope 50 ล้าน Ultra Wide 8 ล้าน แล้วก็กล้องหน้า 50 ล้าน อันนี้เอาแบบง่ายๆ ทั่วไปทั่วไปนะ จริงๆ มันค่อนข้างดูกลางๆ ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากนะครับ แต่ว่าติดที่เดียวเลยก็คือที่ Ultra Wide 8 ล้าน ผมว่าเป็นข้อพิจารณาสำหรับหลายๆ คนเลยนะ ใครที่ชอบใช้ Ultra Wide มากๆ อาจจะไม่ถูกใจอย่างยิ่งเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราจะไม่ว่ากันต้องไปลองใช้งานจริงก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าทีละอย่างนะครับ อย่างแรกเลยเรื่องภาพนิ่งนะครับ เอาไปถ่ายทั่วไป ผมรู้สึกยังไงบ้างนะครับ เขาเป็นกล้องที่ผมว่านะเขาจบหลังกล้องได้เลย ถ่ายสนุกมากๆนะครับ รูปที่ได้มาเนี่ยจะมีการ process มาให้เรียบร้อยแล้ว ผมรู้สึกว่าเขามีการ process ที่ค่อนข้างหนักนิดนึง อาจจะเป็นสไตล์ของแบรนด์จีนอยู่แล้วนะครับ ที่เขาจะมีการ process มีความเพิ่มความสวยงามเพิ่ม saturation มาให้นะครับ ซึ่งถ่ายยังไงก็สวยนะครับ กด snap เร็วๆ ผมกดถ่ายมั่วๆนะครับ ถ่ายเพื่อนถ่ายวิวอะไรต่างๆ สีมันสวย มันเปิดเงาได้ดี เก็บท้องฟ้าได้ดี คือดูสวยมากๆนะครับ ผมว่าเขาเหมาะกับคนที่อยากได้ภาพสวยๆ แต่เราอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องกล้องมากนัก ฉันไม่ต้องการความยุ่งยาก ไม่แต่งต่อเลยทั้งสิ้น กดถ่ายได้เลยสวยเลยนะครับ อันนี้ผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเลยใครเป็นสายนี้นะ ก็อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆวัยรุ่น เพื่อนๆสาวๆ ที่อาจจะชอบ skin tone แบบนี้ชอบสีสันแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สังเกตจากรูปที่ผมลงโชว์ไว้ให้ได้เลยนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ อันนี้คือผมไม่ปรับอะไรเลยนะครับ อาจจะมีบางรูปที่เป็น Portrait Mode เนี่ย ผมเนี่ยมีการปรับ bokeh ทีหลัง แต่ว่าโดยรวมผมไม่ปรับสีไม่ปรับอะไรเลยนะครับ สามารถลงโซเชียลได้เลย ไม่ต้องตั้งค่ายุ่งยากนะครับ เพื่อนๆก็ตัดสินใจเอาเองเลยว่าชอบไหม ที่ผมชอบอีกอย่างนะครับ ก็คือเป็นฟิลเตอร์ที่เขาให้มาเล่นนะครับ คือสวยแทบทุกอัน แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบสไตล์ไหน หลักๆเนี่ยผมจะชอบโปรไฟล์สีแบบ Vivid มากสุดนะครับ เพราะว่า Vivid เนี่ยมันจะมีความแบบสีสดใสแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ถ่ายกับ Vivid หมดเลยนะ อีกอย่างที่ไม่พูดไม่ได้นะครับก็คือ Portrait Mode นะครับก็คือสวยมากๆ ตัดขอบดีสีสันดีนะครับ skin tone เนี่ยน่าจะถูกใจคนไทยหลายคนเลยนะครับมีความอิ่มสีผิวสวยนะครับต่อให้เพื่อนๆปิด Beauty Mode ไปแล้วนะ ผมว่าเขาก็ยังมีซอฟต์แวร์ในการที่จะช่วยเกลี่ยระดับหนึ่งอยู่ดีนะครับถ้าเหมาะกับการลงโซเชียลเนี่ยใช่มันเหมาะครับก็คือมันสบายใจนะครับลงแล้วดูดีเลยอะไรอย่างนี้นะ <laughs> เวลาเราจะถ่าย Portrait นะครับเขามีเลนส์ Portrait ให้เราเลือกหลายแบบเลยตามสไตล์ของ vivo แล้วก็เลนส์ไซส์นะครับแล้วเราสามารถปรับ bokeh ทีหลังได้อีกนะครับว่าจะเอา F เท่าไหร่ละลายหลังมากน้อยแค่ไหน แล้วแกลเลอรี่ของ vivo นะครับเขาใช้งานได้สนุกมากๆเลย สามารถปรับแต่งได้อีกเยอะเลยนะครับทั้งปรับ Beauty ใส่เอฟเฟกต์แสง ปรับรูปแบบ bokeh ต่างๆ หรือจะใช้ AI ในการลบคนก็มีมาให้เช่นกันนะครับส่วนในเรื่องการซูมนะครับ vivo x200 FE เขาซูมเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกงี้ก่อนผมเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้งานซูมมากนัก แต่ว่าเขาก็ถือว่า ให้มาพอสมควรเลยนะครับ อย่างแรกเลยคือเขามาพร้อมกับ Stage Mode หรือว่าเพื่อนๆที่อาจจะเน้นถ่ายคอนเสิร์ตนะครับ ถ้าสมมุติเพื่อนๆถ่ายภาพนิ่งหรือวิดีโอนะในโหมด Stage เนี่ยเราจะสามารถซูมได้ถึง 20 เท่าเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบทั่วไปนะเป็นวิดีโอเนี่ยมันจะได้แค่ 15 เท่านะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ Stage Mode นะครับ ส่วนถ้าเป็นถ่ายรูปแบบทั่วไปซูมสูงสุดเนี่ยมันจะได้100เท่านะครับ คือถ้าสมมุติว่ากำลังดีเนี่ยจะอยู่ที่ 20-30 เท่านะ แต่ว่าเลยจุดนี้ไปก็น่าจะเป็น digital zoom แล้วก็มี AI ในการมาช่วยประมวลผลเพิ่มเติมในการมา process รูปนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเป็นอะไรที่ถ่ายแบบเป็นคนเป็นรถอะไรอย่างนี้นะ มันจะเห็นว่าเป็นวุ้นเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นตึกต่างๆ เวลาเราซูมเนี่ยด้วยความที่ตึกเนี่ยผมว่า AI มันจะเติมได้ง่ายกว่านะ เวลาถ่ายออกมาเฮ้ยมันจะค่อนข้างดูโอเคเลย ดูสมจริงนะครับ ดูไม่ fake จนเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้ามีอะไรที่เป็นรายละเอียดเยอะๆ ก็อาจจะเละไปแล้วนะ ส่วนเรื่อง Ultra Wide 8 ล้านหลายๆคนน่าจะบ่นกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวผมไปใช้มาผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เอาอย่างนี้แล้วกัน มันไม่ได้แย่นะครับ เวลาเพื่อนๆถ่าย ยิ่งเป็นแสงกลางวัน มีซอฟต์แวร์ของ vivo ที่ดีมากๆ แต่งสีดีมากๆมาช่วยเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ว่าเราจะรับรู้ได้เลยว่าเมื่อเทียบกับเลนส์หลักที่โหมันถ่ายออกมาแล้วสวยมากเลย ถ่าย portrait ก็สวย อันนี้ก็สวย skin tone ก็สวย แล้วพอเราไปถ่าย ultra wide เราก็จะแบบเอ๊ะทำไมมันรู้สึกถึงอะไรบางอย่างที่มันแบบผิดเพื่อนอะเหมือนไม่เข้าพวกนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าใช้งานเอาแค่พอเก็บภาพเก็บบรรยากาศให้มันครบๆนะเวลานั้นก็ทำได้ครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆหวังพึ่งมันมากเนี่ยก็อาจจะไม่ได้พึ่งเขาได้ขนาดนั้น ยิ่งเป็นกลางคืน noise ก็ยิ่งเยอะนะครับ ดังนั้นใครที่จะซื้อ vivo x200 FE ผมก็ยังไม่แนะนำสำหรับเพื่อนๆที่จะเน้น Ultra Wide นะครับ ถ้าเพื่อนๆเน้น Ultra Wide ชอบถ่าย Ultra Wide มากๆ ไปรุ่นอื่นดีกว่า ส่วนในเรื่องวิดีโอนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะได้ 4K 60 ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลยนะครับ ทุกเลนส์เลยยกเว้นนะครับ ยกเว้น Ultra Wide นะครับ จะได้แค่ 1080 30 เฟรมนะครับ ก็ถือว่า make sense แล้วนะครับ วิดีโอเนี่ยสีสันโอเคเลยนะครับ มีกันสั่นมาให้ด้วยนะ วิดีโอสำหรับผมเนี่ยผมว่าเขาใช้งานได้จริงครับ กันสั่นดีเลย ต่อมาให้แยกได้ครับ ถ้าเพื่อนๆถ่ายแบบตรงๆนะตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ถ่ายแบบทั่วไปเดินถ่าย story สมมติไปเที่ยวแล้วเดินถ่ายมุมไปซ้ายไปขวาที ผมว่าโอเคเลยนะครับสีสันอะไรต่างๆก็ดีแถมความเป็น 4K นะครับก็รายละเอียดภาพอะไรต่างๆ ความคมชัดก็ถือว่าในยุคนี้ทำได้ดีมากๆแล้วนะครับส่วนเรื่อง Story IG เป็นไงบ้างนะครับด้วยความเป็นเรือธงตัวเล็กแล้วกันนะครับชิปก็แรงอยู่แล้วทำให้ถ่ายได้สบายๆประมวลผลเอฟเฟกต์ได้สบายๆครับเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องถ่ายจากกล้องแล้วค่อยอัปโหลดนะเพื่อนๆจะใส่เอฟเฟกต์ยังไงนะครับ frame rate ก็ถือว่านิ่งๆนะสามารถกดถ่ายได้จากตัว Story โดยตรงได้เลยครับในส่วนของลำโพงกันบ้างครับการฟังเพลงเสพคอนเทนต์ดูหนังอะไรต่างๆ เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเรื่องการเล่นเกมเขาเป็นลำโพงคู่ใช่ไหมในการแยกเสียงซ้ายขวาเนี่ยทำได้ดีเลยครับได้ยินได้ชัดเลย เพราะว่าลำโพงของเขาเนี่ยมันจะเน้นในย่านกลางกับย่านแหลมนะครับย่านเบสเนี่ยจะมีน้อยนิดหนึ่งทำให้โอเค เสียงเท้าเสียงอะไรมันชัดอยู่แล้ว แต่ว่ามวลโดยรวมเสียงโดยรวมที่เพื่อนๆได้ยินเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมี Impact ที่มันตุ้มตามบุ้มบั้มอะไรมากนักนะครับ ส่วนเรื่องฟังเพลงดูหนังอะไรต่างๆนะครับที่ต้องการมวลเบส เพื่อนๆที่ชอบเบสจะรับรู้ได้ชัดเจนเลยว่าเบสเขาจะมีน้อยนิดหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ แต่มันไม่ได้มี Impact เยอะไม่ได้กลมขนาดนั้น ยิ่งถ้าเทียบกับ iPhone เนี่ย iPhone เราถืออยู่เราจะรับรู้เลยว่าเฮ้ยมันมีมวลเบสที่กลมนำหน้าออกมานิดหน่อยนะครับแต่ vivo x200 FE เราจะได้ยินเสียงร้องกับเสียงพูดค่อนข้างชัดเพราะลำโพงเขาเน้นในย่านนั้นนะครับจะเน้นแบบความชัดในย่านกลางแหลมซะมากกว่า เราจะรู้สึกเลยว่าเสียงร้องเนี่ยมันค่อนข้างปะทะหน้าเรานะครับแล้วก็ band เนี่ยมันจะอยู่ข้างหลังนะครับหรือว่าวงเครื่องดนตรีต่างๆ เรื่องการฟังเพลงผมว่าใครเน้นเบสอาจจะไม่ได้ชอบมาก แต่ว่าในการดูคอนเทนต์ทั่วไปดู TikTok มีฟังคนพูดฟังพอดแคสต์สบายๆครับชัดเจนดี ส่วนแบตเตอรี่และการชาร์จก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โหดมากๆของ vivo x200 FE นะครับ เพราะว่าเขาให้แบตแบบซิลิคอนคาร์บอนหรือว่า Blue Volt ในชื่อของเขานะครับ มาถึง 6,500 มิลลิแอมเลยนะครับ ซึ่งเครื่องมัน 6.3 นิ้วนะเพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ จอ 6.3 นิ้วคือเครื่องไซส์น่าจะเป็นไซส์เล็กสุดในมือถือรุ่นใหม่ๆในช่วงนี้ใช่ไหมครับ แล้วให้แบต 6,500 มันอึดจริงๆนะ มันไม่ได้แค่ว่าให้เยอะมาแบบตะโกนแล้วมันไม่ได้อึดนะครับ คือมันอึดด้วย ผมใช้เนี่ยบอกเลยนะครับใช้เป็นเครื่องหลักวันหนึ่งบางทียังไม่หมดนะครับถ้าไม่ได้เล่นเกมหนักไม่ได้ถ่ายรูปหนักเอาแบบใช้ทั่วไปอ่ะเอาไปทำงานไถนู่นนี่นั่นพิมพ์ข้อความตอบแชทดู YouTube ดูหนังนู่นนี่นั่นเล่นเกมบ้างนะครับมันอยู่ได้เป็นวันและมันอยู่ได้เกินวันได้แบบสบายๆถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้งานอะไรหนักนะครับแล้วชาร์จของเขาเขามาพร้อมกับชาร์จไว 90 วัตต์ flash charge นะครับในแบบของ vivo ของเขาเลยมีอยู่วันหนึ่งนะครับผมตื่นมาแล้วแบตเขาเหลือประมาณ 60% ใช่ไหมผมก็เสียบชาร์จเอาไว้แล้วก็ไปอาบน้ำทำนู่นนี่นั่นทำธุระส่วนตัวรีดผ้านู่นนี่นั่นประมาณครึ่งชั่วโมง20 นาที 30 นาทีก็ไม่ได้วัดอย่างชัดเจนนะครับแบตเต็มเรียบร้อยนะครับคือโหดมากๆนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากเลยกับการชาร์จไวระดับ 90 วัตต์แบบนี้แล้วแบตที่มันอึดขนาดนี้นะครับมันก็ต้องชาร์จไวแบบนี้แหละครับมันถึงจะแบบคู่ควรกันหน่อยใช่ไหมดังนั้นเพื่อนๆสามารถคลายความกังวลหมดคำครหาได้เลยครับว่าจอ 6.3 แค่นี้เครื่องเล็กแค่นี้แบตมัน 6,500 นะครับใช้ได้สบายๆและผมใช้จริงมามันก็อึดแบบนั้นจริงๆนะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของการรีวิว vivo x200 FE ในสไตล์ผู้ใช้งานทั่วไปแบบผมนะครับว่าผมใช้แล้วเป็นยังไงบ้างชอบหรือไม่ชอบที่อะไรบ้างนะครับผมก็ใช้แล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็น vivo เครื่องแรกที่ผมประทับใจเลยนะครับทั้งๆที่มันไม่ใช่ตัวท็อปสุดก็ตามนะดังนั้นเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะถ้าใครชอบไซส์จอนี้ผมว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆความจุที่เขาให้มาก็แรม 12 ความจุ 512 แล้วของแถม vivo ก็เยอะมากๆนะครับ เพื่อนๆก็ไปจัดตามกันได้เลยนะ โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กัน ใครชอบคลิปนี้การนำเสนอสไตล์แบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ผมอาจจะมีคลิปรีวิวมือถือในอนาคตมาอีก เดี๋ยวผมก็มีแผนจะทำนะครับว่า Samsung S24 Ultra นะครับในปีนี้เป็นไงบ้าง iPhone 15 Pro Max ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะครบจบทุกมิติแล้ว ผมปลาหมึกจาก squidio ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับ